ในเรื่องราวแนวรักๆเนี่ยนะครับนอกจากการสมหวังฟินๆของพระเอกกับนางเอกแล้วเนี่ยมันยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ขาดไปไม่ได้เลยสำหรับเรื่องแนวรักๆนั่นก็คือการไม่สมหวังนั่นเองจะเป็นนางรองอกหักกลายเป็นนกหรือพระเอกอกหักก่อนมาเจอนางเอกอะไรก็ว่ากันไปผมก็เลยได้นึกย้อนกลับไปนะครับว่าที่ผ่านมาที่ผมเสพเรื่องราวมามากมายเนี่ยมีการอกหักแบบไหนที่ทำให้ผมประทับใจบ้างไม่มีวันลืมเอาจริงๆก็มีเยอะนะครับแต่ที่จำจำได้ก็คือไอการไม่ให้สารภาพรักปิดประตูอย่าเข้ามาจากเรื่องอิจิโกะร้อยเนี่ยก็คือจำไม่ลืมเลยกับความเจ็บหรือการเดินสวนกันในตอนจบบนทางรถไฟของรักแรกที่ไม่สมหวังแต่ก็ยังคำนึงถึงจากเรื่องห้าเซนติเมตร per second เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะหรือว่าฉากใครเป็นคนสัญญาเอาไว้แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วหัวดำช้ำรักในนิเซโคเนี่ยก็จำได้ดีเหมือนกันและถ้าสำหรับผมนะอาจจะสำหรับผมแค่คนเดียวที่จดจำได้ดีไม่มีวันลืมที่สุดไม่ได้มาจากอนิเมะหรือว่ามังงะของทางญี่ปุ่นนะแต่เป็นการอกหักจากรักแรกของลิลลี่ครับพระเอกจากเรื่อง Coiling Dragon หรือที่คนไทยเรียกกันว่า Panlong นั่นแหละมันเป็นการอกหักแบบมีศิลปะนั่นแหละนะครับอกหักจากอลิสใช่ไหมทิ้งไปหาคนที่รวยกว่าจนพี่ลิลลี่ของพวกเราเนี่ยต้องสลักรูปปั้นเพื่อระบายความโศกเศร้าในตอนนั้นออกมาเลยนะจึงเป็นที่มาของประติมากรรมคนอกหักครับตื่นจากฝัน Awakening from the Dream ซึ่งผมชอบมากนะตอนอ่านครั้งแรกเนี่ยไม่เคยพบเคยเจอมาก่อนพระเอกอกหักแล้วมานั่งสลักรูปปั้นเนี่ยแต่หลายๆคนผมเชื่อว่าส่วนใหญ่นะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้อาจจะยังไม่เคยอ่านเรื่อง Panlong นะครับเพราะงั้นจะเกริ่นความรักของคู่นี้ให้ฟังคร่าวๆเลยนะครับว่าเป็นมายังไงตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนจบเลยนะของความสัมพันธ์แต่บอกก่อนนะครับว่าอ่านไปนานมากแล้วจำก็แทบไม่ได้ต่อให้ทวนจากข้อมูลที่หามาก็อาจจะไม่เป๊ะนะแต่เอาเท่าที่ได้แล้วกันนะครับ ซึ่งที่ผมจำได้เนี่ยนะครับว่าเส้นทางรักของคู่นี้เนี่ยนะครับลิลลี่พระเอกกับอลิสเนี่ยมันเป็นอะไรที่โรแมนต์ตามแบบฉบับนิยายแฟนตาซีเลยนะคือมันสวยงามมากตอนอ่านแล้วคนดูฟินตามซึ่งตอนแรกที่ทั้งคู่ได้มาพบกันเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่อลิสนะครับสาวน้อยที่ออกความเป็นคุณหนูนะกำลังลำบากอยู่ตกอยู่ในอันตรายเจอกับเหล่า monster ที่ไม่สามารถสู้ได้นะครับเป็นอสูรเวทในป่าก็ได้ลิลลี่นี่แหละที่เข้ามาช่วยไว้ในตอนที่กำลังลำบากนะเหมือนกับเป็นพระเอกขี่ม้าขาวในนิยายที่เหล่าสาวน้อยต่างก็ทวินหากันปกป้องแล้วก็ช่วยพามาส่งในที่ปลอดภัยซึ่งระหว่างทางกลับเนี่ยก็ได้พูดคุยกันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนิดหน่อยนะครับนั่นก็คือครั้งแรกที่สองคนนี้ได้รู้จักกันนะครับคือมันตรงไปตรงมามากนะอลิสก็ประทับใจพระเอกตั้งแต่ตอนนั้นเลยเรียกพี่ลิลลี่ลิลลี่อย่างเดียวถึงแม้หลังจากเหตุการณ์นั้นที่ได้แยกย้ายกันไปแล้วเนี่ยในหัวของอลิสนะครับก็แบบนึกถึงลิลลี่ที่ช่วยชีวิตตัวเองไว้ตลอดเวลานะครับสาวน้อยก็อย่างเงี้ยแหละทอดถอนหายใจทางฝั่งลิลลี่ก็มีเหมือนกันนะนิดนึงรู้สึกแวบถึงอลิสขึ้นมาสาวน้อยที่มีความสุขซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเวลาก็ได้ผ่านล่วงเลยไปนะครับจนกงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยได้นำพาคู่นี้มาพบกันอีกครับตอนนั้นลิลลี่เนี่ยไปโกงเหล้ากับเหล่าพี่น้องไงแล้วบังเอิญมาเจอกับอลิสเข้า ซึ่งบ้านอยู่แถวนั้นพอดีซึ่งอลิสเนี่ยก็เป็นลูกคุณหนูในระดับหนึ่งนะครับมาพบเจอกันยามค่ำคืนมานั่งแอบคุยกันที่ระเบียงบ้านของอลิสนะครับท่ามกลางแสงจันทร์หนุ่มสาวก็แบบพูดคุยกันถามหาสารทุกข์สุขดิบไงเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขของลิลลี่เลยนะเพราะว่าลิลลี่เนี่ยที่ผ่านมาไม่เคยสัมผัสความรู้สึกอะไรแบบนี้มาก่อนมีแต่ความเคร่งเครียดจริงจังจนได้มาเจออลิสนี่แหละคือนั่งแอบพูดคุยกันจนฟ้าสว่างที่ริมระเบียงมันเป็นอะไรที่ดีมากนะตอนผมอ่านนี่มีความสุขแทนพระเอกเลยจนลิลลี่กลับมาที่สถาบันแล้วก็ยังเพ้อถึงอลิสตลอดเวลาแบบว่าคิดว่านี่แหละนะรักแรกพบที่ใครๆก็ว่ากันคงจะเป็นอย่างนี้สินะคือหลงมากมาลอยคอรอคอยอลิสอยู่เป็นประจำนะครับเพื่อที่จะมาแอบพบกันแอบคุยกันในยามค่ำคืนแกล้งบังเอิญมาเจอกันเพื่อที่จะคุยกันจนฟ้าสว่างคืองดงามซึ่งความสัมพันธ์มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละนะครับจากเดิมที่แค่มาแอบนั่งคุยกันริมระเบียงหลังๆก็มีการโดดเรียนมาหามาเจอกันเดินเที่ยวกันในเมืองตกลงคบกันเป็นคนรักกันนะครับซึ่งลิลลี่เป็นคนสารภาพรักก่อนด้วยนะให้ดอกกุหลาบครับทุกอย่างมันดูมีความสุขไปหมดสารภาพรักท่ามกลางหิมะใช่ไหมชายหญิงเดินกุมมือกันยามหิมะโปรยปลายนะครับอลิสนี่ก็มือข้างหนึ่งจับมือลิลลี่อีกมือข้างหนึ่งก็ถือดอกไม้แล้วก็เดินชมเมืองด้วยกันคือคบกันแบบ romance มากนะอยากให้ไปหาอ่าน dialogue ตอนที่พูดขอเป็นคนรักกันนะครับคือมันดีมากดีจนผมคิดว่าอลิสเนี่ยน่าจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้งไม่น่าจะพลาดเพราะว่า feel ของลิลลี่ในตอนนั้นเนี่ยก็ in love หนักมากนะกลับมาสถาบันเพื่อนก็แซวกันตลอดแล้วก็เห่อเมียมากคุยไปทั่วนะครับเล่นเอาแบบว่าเดเลียตอนนั้นนี่น้ำตาตกเลยซึ่งความสัมพันธ์ของคู่รักคู่นี้เนี่ยก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากตกลงเป็นคนรักกันแล้วก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆไปเดทงานเทศกาลกันเทศกาลปีใหม่ใช่ไหมในเรื่องจะมีชื่อเรียกจำไม่ได้แล้วเทศกาลอะไรลิลลี่ก็ take care ดูแลอย่างดีนะครับอยากจะอยู่กับอลิสตลอดไปซึ่งเหมือนกับตกอยู่ในความฝันเลยใช่ไหมมันเป็นรักแรกของลิลลี่นะครับชั่วชีวิตไม่เคยเจออะไรแบบนี้ก็หวังไว้สูง แต่ว่าช่วงเวลาแห่งความสุขของทั้งคู่เนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ตลอดไปนะมันมีเหตุการณ์ที่ให้อลิสงอนเหตุการณ์หนึ่งครับแต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ถ้าจำไม่ผิดนะครับลิลลี่ตอนนั้นก็แบบสายเปย์หลงมากก็ไปซื้อผลึกลูกแก้วความทรงจำจะเอาไปง้อนะครับเผื่อเวลาที่ไม่สามารถมาเจอกันได้เนี่ยลิลลี่ติดภารกิจติดฝึกฝนใช่ไหมอลิสจะได้ดูลูกแก้วความทรงจำเพื่อจะได้หายคิดถึงไงมัน feel ประมาณ item คู่รักอะแต่ว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยลิลลี่แทบไม่ได้เจออลิสอีกเลยนะเพราะว่านัดอลิสมาหลายครั้งก็ผิดนัดตลอดไปรอที่หน้าบ้านเหมือนครั้งที่ไปรอก่อนที่จะตกลงเป็นคนรักกันนับครั้งไม่ถ้วนก็ไม่ได้เจอกันสักทีคือเฝ้ารออลิสอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่ได้เจออลิสคนรักของตัวเองเลยซึ่งฟ้ามันมาผ่าจริงๆตอนที่พี่น้องนะครับเหล่าสหายของลิลลี่เนี่ยที่เรียนอยู่สถาบันเดียวกันไปเจออลิสเดินจับมือกับผู้ชายอื่นในเมืองก็เลยเอามาบอกลิลลี่นะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยให้ทายดิลิลลี่เป็นไงก็ไม่เชื่อดิต่อให้เป็นสหายมาบอกก็ไม่เชื่อนะครับเพราะว่าลิลลี่ตอนนั้นเนี่ยหลงอยู่ในความฝันแก้ตัวให้ทุกอย่างเลยอลิสไม่มีทางทำอย่างนั้นหรอกข้าเชื่อใจนางคือความหลงในความรักเนี่ยมันทำให้อัจฉริยะหมายเลขหนึ่งของสถาบันเนี่ยกลายเป็นคนที่โง่ที่สุดไปได้เลยนะแต่ถึงแม้ลิลลี่จะแก้ตัวให้อลิสแทบตายยังไงก็ตามนะครับแต่มันก็ไม่สามารถหนีความจริงไปได้หรอกคือไอฉากที่ลิลลี่มาเจออลิสจับมือกับผู้ชายคนอื่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่บีบหัวใจคนอ่านมากนะมันเป็นการอกหักท่ามกลางหิมะตกอะใจสลายท่ามกลางหิมะเลย มือก็กำลูกแก้วผลึกความทรงจำที่จะซื้อมาให้อยู่อะซึ่งลิลลี่เนี่ยก็แบบใจสู้ไงก็ไปคุยกันให้รู้เรื่องอลิสเนี่ยก็พูดให้ซึ้งตาม step นั่นแหละนะครับคือมันเป็น dialogue ที่พูดกันยาวมากนะครับพูดถึงเรื่องตอนที่คบกันอะไรต่างๆนานาด้วยแต่ถึงแม้อลิสจะหาเหตุผลมามากมายก็ตามนะครับแต่ก็แค่เธอเลือกคารันนะครับผู้ชายคนหนึ่งเพราะว่ารวยกว่าช่วยพ่อของอลิสได้พ่อของอลิสติดการพนันใช่ไหมติดเหล้ามีปัญหาประจำก็ได้คารันที่เป็นผู้สืบทอดของขุนนางเนี่ยสามารถจ่ายเงินช่วยเหลือได้ก็รวยตอนนั้นลิลลี่ยังเป็นแค่จอมเวทขั้นห้าธรรมดาอยู่ถึงแม้จะเป็นอัจฉริยะนะครับแต่ก็ยังไม่โตไม่สามารถช่วยอะไรอลิสได้เลยวงเล็บอลิสมันไม่ขอให้ช่วยนะลิลลี่ก็พูดเหมือนกันว่าเออทำไมถึงไม่บอกถ้าบอกจะมาอยู่ได้ตลอดเวลาเลยแล้วไปหาผู้ชายคนอื่นเนี่ยนะแต่เป็นว่าทุกคนก็มีเหตุผลของตัวเองนั่นแหละนะครับตอนเลิกกันลิลลี่นี่ต้องเดินเดียวดายมากนะส่วนอลิสเนี่ยมีผู้ชายไว้ก่อนนะครับลิลลี่ก็เดินจากร้านอาหารใช่ไหมเดินท่ามกลางหิมะน้ำตาอาบแก้มในห้วงความฝันครั้งหนึ่งเคยคิดว่าอยากจะอยู่กับอลิสตลอดไปนะแต่ตอนนี้ตื่นจากความฝันมาอยู่กับความเป็นจริงที่โดนทิ้งทรุดเข่ากากเลือดลงพื้นนะครับรอยเลือดก็เป็นสีแดงเหมือนกับกุหลาบกลางหิมะใช่ไหมเหมือนกับเมื่อหนึ่งปีก่อนตอนที่ตกลงเป็นคนรักกันกลางหิมะจูงมือกันให้กุหลาบแต่ตอนนี้เหลือตัวคนเดียวเป็นซีนอกหักที่ถือว่าประทับใจมากนะเพราะมันวนครบรอบหนึ่งปีพอดีไงแต่เวอร์ชันที่เป็นการ์ตูนเขียนออกมาเป็นภาพเนี่ยไม่มีเลยนะตามภาพที่เห็นนี่แหละนะครับคือเขาย่อไง ซึ่งพอหลังจากเหตุการณ์อกหักผ่านมาเนี่ยนะครับลิลลี่ก็กลายเป็นคนเหงาหงอยไปเลยจากเดิมที่ in love ใช่ไหมพี่น้องก็กังวลกันไปหมดว่าจะสามารถลุกขึ้นยืนได้เร็วแค่ไหนซึ่งลิลลี่ก็เข้าใจได้แหละนะครับตัวเองจะมาเศร้าอยู่อย่างนี้ตลอดไปไม่ได้หรอกเพราะว่ามีเรื่องครอบครัวอีกใช่ไหมที่ต้องจัดการก็เลยจะต้องสลัดความรู้สึกเศร้าๆเนี่ยออกไปให้หมดครับแล้วก็เริ่มต้นใหม่ซึ่งลิลลี่ก็เลือกวิธีการในการแกะสลักความทรงจำครับที่มีกับอลิสทั้งหมดลงไปในเหล็กเป็นรูปหญิงสาวทั้งหมดห้าร่างในงานสลักชิ้นเดียวในบริบทที่แตกต่างกันของอลิสนะครับหนึ่งก็คือหญิงสาวที่แสดงท่าทางภาวนายามเผชิญหน้ากับอันตรายในตอนที่พบกันครั้งแรกในป่าหญิงสาวที่ภาวนาและได้ลิลลี่เข้ามาช่วยไว้อีกรูปหนึ่งก็คือหญิงสาวที่แสดงท่าทางน่าเอ็นดูนะครับเมื่อครั้งที่ได้แอบพูดคุยกันตรงระเบียงนั่งคุยกันจนเช้าอีกหนึ่งรูปก็คือหญิงสาวที่แสดงท่าทีเขินอายบนใบหน้าในตอนที่ตอบตกลงคบหากันเป็นคนรักในครั้งแรกในยามที่หิมะตกอีกหนึ่งรูปก็คือหญิงสาวที่นอนหลับครับแสดงหน้าตามีความสุขในนิทราเมื่อครั้งที่นอนกุมมือด้วยกันเป็นครั้งแรกและรูปสุดท้ายก็คือรูปของหญิงสาวที่แสนเย็นชาและดูไร้หัวใจที่บอกถึงการหมดรักในวันที่เลิกกันก็คือหญิงสาวทั้งห้าบริบทที่อลิสอยู่ในใจของลิลลี่นะครับถ่ายทอดออกมาเป็นงานประติมากรรมชั้นยอดที่ชื่อว่าตื่นจากความฝัน Awakening from the Dream ตื่นจากฝันคือมันเป็นการอกหักที่อลังการมากผมเลยจำได้สนิทใจเลยก็ลองไปหาอ่านต้นฉบับเอาในช่วงนี้นะครับน่าจะอยู่ช่วงเล่มสี่เหมือนกันนะลิลลี่ก็จะ move on จากภาวะอกหักจากการสลักรูปปั้นรูปปั้นนี้นี่แหละนะครับแต่ว่าบทบาทของรูปสลักเนี่ยไม่ได้หมดไปแค่ลิลลี่ใช้ move on จากเหตุการณ์อกหักเท่านั้นนะครับมันยังมีอีกอีกนิดนึง ซึ่งรูปสลักตื่นจากฝันเนี่ยได้กลับมามีบทบาทอีกครั้งใน part ของงานประมูลครับคือเวลาก็ผ่านจากที่ตอนสลักรูปมานานในระดับหนึ่งแล้วนะจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยลิลลี่น่าจะขาดเงินนะครับก็เลยเอารูปปั้นรูปสลักตื่นจากฝันเนี่ยเข้าไปประมูลเพราะว่าเก็บรูปสลักไว้กับตัวก็มีแต่ทำให้นึกถึงอดีตเท่านั้นแหละนะครับต่อให้ไม่คิดอะไรแล้วก็ตามนะ move on แล้วแต่มันก็ยังมีอดีตอยู่ก็เลยเอาออกไปประมูลซะเลยเพื่อหาเงินนะครับเอามาไถ่ดาบแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างมากที่สุดเลยก็คือตอนนี้เนี่ยลิลลี่ไม่ใช่เด็กน้อยจอมเวทขั้นห้าเหมือนกับตอนที่อลิสทิ้งอีกต่อไปแล้วครับกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากในอาณาจักรนะกลายเป็นผู้วิเศษสองสายระดับเจ็ดที่อายุแค่สิบเจ็ดปีคือโคตรเก่งอ่ะพรสวรรค์เฉิดฉายเต็มตัวและกลายเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งน่าจะของทวีปมั้งถ้าจำไม่ผิดนะทำให้รูปสลักที่สร้างโดยลิลลี่เนี่ยได้รับความสนใจจากคนทั้งเมืองเลยนะให้มาดูงานประมูลรูปสลักของลิลลี่กันรูปนี้ปรมาจารย์ลิลลี่ผู้วิเศษสองสายเป็นคนสลักเองซึ่งอลิสตอนนั้นเนี่ยชีวิตก็มีความสุขไปแล้วนะครับอยู่กับคารันใกล้จะแต่งงานกันแล้วก็เลยมาเดทกันที่งานรูปสลักแห่งนี้นี่แหละนะครับแรกๆมาเดทกันก็มีความสุขดูรูปสลักกันดูนั่นสิพี่คารันดูนี่สิแต่พอมาถึงรูปสลักที่เป็นไฮไลท์ของงานนะครับรูปสลักที่มีคนมุงดูมากที่สุดเนี่ยเรียกว่าเปลี่ยนความรู้สึกเลยคืออลิสตอนนั้นนี่ flashback ย้อนถึงความทรงจำกับลิลลี่เลยกับรูปสลักทั้งห้านะครับหญิงสาวที่ภาวนาจนมีเจ้าชายขี่ม้าขาวมาช่วยหญิงสาวที่มีความสุขที่ได้คุยกับหนุ่มที่ตัวเองชอบยันเช้าจนถึงรูปสุดท้ายหญิงสาวที่เย็นชาและก็ไร้หัวใจอลิสก็รู้ได้ในทันทีเลยว่าทำไมถึงชื่อรูปสลักว่าตื่นจากฝันคืออารมณ์มันมาเลยเพราะถึงแม้คนอื่นๆในงานเนี่ยจะมาดูรูปสลักรูปสลักมันสวยมากนะรูปสลักของลิลลี่เนี่ยคนอื่นมองแล้วก็แค่ประทับใจแต่ไม่มีใครรู้ที่มาของชื่อว่าทำไมถึงตื่นจากฝันไม่รู้ story นั่นแหละแต่อลิสเนี่ยรู้ story ไงแล้วพอคนในงานเห็นอลิสเนี่ยมาดูรูปสลักเนี่ยก็เข้าใจว่าปรมาจารย์ลิลลี่เนี่ยสลักรูปนี้ให้อลิสหรือเปล่าอลิสเนี่ยเป็นอะไรกับลิลลี่คนก็กูกันเข้าไปถามความสัมพันธ์คือสงสารนางเหมือนกันนะตอนนั้นฮะเป็นอะไรกับปรมาจารย์ลิลลี่เหรออะไรเงี้ยซึ่งคารันเนี่ยคู่หมั้นของอลิสในตอนนั้นเนี่ยก็ไม่อยากจะเสียหน้าตระกูลขุนนางใช่ไหมล่ะถ้ารู้ว่าแบบว่าอลิสมีความสัมพันธ์กับลิลลี่ที่เป็นคนดังแล้วเนี่ยจะมีปัญหาอะไรแน่นอนในอนาคตแล้วก็เพื่อเกียรติของอลิสเพื่อเกียรติของคารันด้วยตระกูลก็เลยแบบว่าจะรักษาหน้าจะประมูลรูปสลักนี้มาเองแต่มันก็ไม่ง่ายหรอกนะครับเพราะว่าขุมอำนาจใหญ่ๆอื่นๆในอาณาจักรเนี่ยก็อยากจะเอาใจลิลลี่ทั้งนั้นแหละตอนนั้นอ่ะลิลลี่มันแบบโอ้โหมัน on fire มากอะทั้งพวกราชาพวกคาร์ดินัลอะไรเนี่ยก็แข่งกันประมูลก็เลยเกิดการแย่งชิงรูปปั้นกันเกิดขึ้นครับซึ่งสุดท้ายแล้วคนที่สามารถเอาชนะการประมูลรูปสลักตื่นจากความฝันไปได้เนี่ยก็คือเดเลียนั่นเองครับด้วยราคา สิบสอง ล้านเดเลียคือแบบว่าคนที่สนใจลิลลี่ตั้งแต่ศึกษาอยู่ในสถาบันแล้วอะแล้วพอมันมีเมียมันจะเอามาขิงกูอีกซึ่งเดเลียเนี่ยเธอก็ยังสนใจลิลลี่อยู่นั่นแหละนะครับให้เหตุผลในการประมูลว่าอยากจะเก็บความทรงจำของรักแรกไว้ให้กับลิลลี่เพราะถ้าเกิดไอ้พวกคารันพวกอลิสอะไรได้ไปได้ทุบทิ้งแน่นอนเลยแถมยังมีเหน็บอลิสทิ้งท้ายก่อนไปแบบจุกๆเลยนะก็คือแบบอยู่คนละโลกกับลิลลี่อย่ามายุ่งกันเลยหลังจากนี้อะไรก็ว่ากันไปเสียดายอะดิลิลลี่ตอนนี้แบบผู้วิเศษสองสายระดับเจ็ดเลยนะคือตอนสองคนนี้ประชันหน้ากันเนี่ยคือแบบมันแสดงให้เห็นถึงความต่างเลยนะทั้งการตัดสินใจทั้งอะไรต่างๆเพราะว่าอลิสเนี่ยที่โผล่มาตอนแรกเป็นเหมือนกับคุณหนูเลยแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าเดเลียแล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นแบบว่าหญิงสาวชาวบ้านธรรมดาเลยตระกูลของคารันด้วยถึงแม้จะยิ่งใหญ่ในอาณาจักรนี้เนี่ยแต่มันก็ไม่สามารถเทียบกับตระกูลเลออนของ เดเลียได้หรือแม้แต่เทียบกับลิลลี่ที่ตอนนี้โด่งดังไปทั่วทั้งอาณาจักรสุดท้ายบทสรุปของคลิปนี้เนี่ยนะครับคนที่ได้ครอบครองตื่นจากความฝันนะก็คือเดเลียครับแล้วก็เริ่มสานสัมพันธ์กับลิลลี่แบบจริงจังหลังจากเหตุการณ์นี้เลยแต่ก็อีกนานนะครับกว่าคู่นี้จะได้มาลงเอยกันถึงแม้จะเปิดเผยความรู้สึกกันไปแล้วแต่ว่านานมากเพราะลิลลี่เนี่ยก็ต้องก้าวผ่านพัฒนาตัวเองไปตามแบบฉบับเรื่องแนวจีนๆนะครับตามหาความแค้นของครอบครัวตัวเองแล้วก็ท่องโลกไปถึงอลิสเนี่ยบทหลังจากนี้นี่น่าตบมากคอยแวะเวียนมาหาลิลลี่ตอนที่ลิลลี่ยิ่งใหญ่แล้วขอความช่วยเหลือไปช่วยตระกูลคู่มั่นเป็นประจำไม่มีการเกรงจงเกรงใจอะไรกันเลยมีเรื่องก็เข้ามาหาลิลลี่ให้ช่วยแล้วก็ค่อยๆหายไปตามจำนวนเล่มของหนังสือที่มากขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละนะครับวันนี้ก็จบกันไปเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการอกหักครั้งแรกของลิลลี่นะครับกับรูปสลักตื่นจากฝันเดี๋ยววันหน้าจะหาอะไรมาเล่าแบบนี้อีกก็เตรียมรับชมรับฟังกันแล้วครับวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า